ไปดูกันที่โปรตุเกสนะครับก็ แอนโตนิโอ คอสตานะครับ PM นะ Prime Minister ของโปรตุเกสก็ลาออกนะครับรับผิดชอบเรื่องของการคอร์รัปชันนะประเด็นคอร์รัปชันหลาย ๆ อย่างนะครับในโปรตุเกสเนี่ยมันกัดกินพอสมควรนะครับแล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยอธิบายไม่ได้แล้วนะฮะ อธิบายต่อสังคมไม่ได้ว่ามัน คอร์รัปชันกันอย่างไรนะครับอธิบายไม่ได้ก็ต้องประกาศลาออกนะอันนี้คือแสดงความรับผิดชอบนะฮะก็ เยี่ยมนะฮะไม่รู้เมืองไทยจะมีแบบนี้บ้างหรือเปล่านะฮะถ้าเวลาอธิบายเรื่องคอร์รัปชันไม่ได้เนี่ยก็จะลาออกนะฮะ ถ้าส่วนใหญ่คนไทยไม่ได้นักการเมืองไทยก็เก่งนะอธิบายได้ตลอดเลย แต่อธิบายแล้ว make sense หรือเปล่าอีกเรื่องนะแต่อธิบายได้นะฮะ <laughs> อ่ะโอเคต่อไปนะฮะสีนะฮะ to meet US business executive for dinner เออนะครับ สัปดาห์หน้าจับตาให้ดีครับ คุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ จะเดินทางไปประชุมนะครับ Asia Pacific Economic Cooperation หรือ APEC นั่นเอง APEC Summit next week นะครับ แล้วก็มีการวางวันไว้เรียบร้อยแล้ว ในช่วงการประชุม APEC เนี่ยมันจะมีช่วงเย็นใช่ไหมช่วงเย็นเนี่ยมีการนัดเหล่านักธุรกิจนะอเมริกัน อาจจะเป็นอเมริกัน Chinese อะไรว่าไปนะครับ มาร่วมดินเนอร์กันนะแล้วก็พูดคุยกับท่านประธานาธิบดีสีเนี่ย ในช่วงเย็นสักวันหนึ่งนะมีการนัดแล้วนะ hundreds of people นะกว่าหลายร้อยคนแล้วกันนะที่จะมากินข้าวกับ ดินเนอร์กับประธานาธิบดีสีเนี่ยนะฮะที่ น่าสนใจนะก็ที่อเมริกาที่ซานฟรานซิสโกตอนเขาไป visit ซานฟรานซิสโกนั่นเองนะครับอ่ะน่าสนใจแล้วกันนะว่าการประชุมเอเปกครั้งนี้มีการนัดคุย นักธุรกิจด้วยนะครับอาจจะขายของอะไรบางอย่างหรือเปล่า แล้วก็ไปกันหมดนะ คนที่ ช่วยเหลือนะมือซ้ายมือขวานะครับ แล้วก็ มีการบอกว่าการดินเนอร์ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแบบ will not be identified ก็คุณไม่ต้องติดแท็กชื่อนะ คุณไม่ต้องบอกว่าคุณเป็นใครยกเว้นถ้าคุณดังมากจริงๆ เห็นหน้าก็รู้ไงอีลอน มัสก์เงี้ยนะก็คงจำได้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ แต่ว่า จะไม่การบอกว่าใครเป็นใครที่ไหนอย่างไรนะครับ จะไม่ต้องมา identify อะไรเยอะแยะนะ แค่ไปกินข้าวกันเฉยๆนะครับอะไรประมาณนี้น่าสนใจแล้วกันนะกับการดินเนอร์ของท่านสีนั่นเอง ความเคลื่อนไหวของจีนนะครับ ล่าสุดในวันนี้ก็มีการ tighten ตัว rare earth เพิ่มเติมนะครับ เรื่องของ export curb amid tension with US นะหลังจากที่ US ก็โต้หนักเรื่องของการแบนชิปเรื่องโอ้โหเซมิคอนดักเตอร์หนักหลายเร่งหลายเด้งเหลือเกินนะฮะตอนนี้ก็จีนเนี่ยก็โมโหนะครับ แล้วก็แบน rare earth ให้มันแบบเข้มข้นขึ้นไปเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็ความเข้มข้นในการแบน rare earth เนี่ย หนักนะฮะ งั้นก่อนหน้านี้จะเป็นแบนแบบ rare earth คือส่งเป็นแร่ธาตุเนี่ยออกไปเนี่ยก็คือจะ หรือจะถลุงแล้วหรือไม่ถลุงเนี่ยก็จะโดนควบคุมการส่งออกนะครับ แต่หลังๆเนี่ย คนจีนก็ฉลาดนะฮะก็หลีกเลี่ยงการโดนควบคุมเนี่ยด้วยการเอาไปผสมนะเอาไปทำเป็น compound alloy นะครับแล้วให้ฝั่งนู้นไปสกัดออกอีกทีหนึ่งนะฮะคือผสมไปเป็น compound alloy แล้วก็สกัดออกไปอีกทีหนึ่งแล้วก็แอบส่งออกไปจนได้นะครับ รัฐบาลจีนก็ทันนะฮะก็เรียกว่านะทันกันอ่ะทันเกมนะฮะล่าสุดครับมีการ announce เลยนะว่าตอนนี้กำลัง add rare earth เข้าไปด้วยนะตอนนี้ add list ว่าอะไรที่จะต้องโดน control including compound and alloy นะครับงั้น compound กับ alloy หรือสารประกอบเนี่ยต่างๆใน alloy เนี่ยก็จะโดนอยู่ใน list ด้วยนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่คุณส่งออก alloy เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไร มันจะต้องแจกแจงส่วนผสมออกมานะ disclose information such as material type and export destination ต้อง แจกแจงออกมาเลยนะว่า alloy เนี่ยมันเกิดจากการผสมอะไร 1 2 3 4 แล้วจะส่งไปไหน แบนหรือเปล่า ชื่อลูกค้าใครนะถ้าอยู่ใน list เรียบร้อยก็คือจีนไม่ให้ส่งนะฮะนี่คือ มาตรการตอบโต้ล่าสุดของจีนนะครับก็โหดเหมือนกันนะในเมื่อสหรัฐมันจะแบนอะไรเยอะแยะนะรอบตัว อะไรนะ NVIDIA ไม่พอไปแบนซัพพลายเออร์ NVIDIA อีกนะมันแบบเยอะไปแล้วนะฮะงั้นจีนก็บอกเอาบ้างนะงั้น กูแบนหมดเลยนะ compound อะไรเนี้ยนะอัลลอยไปหมดนะฮะแจกแจงมาเลยส่วนประกอบข้างในมีอะไรบ้างมีไม่ให้ส่งนะฮะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้การส่งออกของจีนนะเกิดครอบคลุมประมาณ 70% นะ 70% ของ rare earth ของโลกนะฮะเมื่อจีนควบคุมแบบนี้นะก็เตรียมพร้อมเลยนะครับเรื่องของการไอราคา rare earth ดีดๆเนี่ยนะแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์แพงขึ้นนะมันมีแต่เรื่องอะไรแบบนี้นะของข้าวของมือถือสงสัยแพงขึ้นอะไรแบบนี้นะต้นทุน ประมาณนั้นนะครับในรายงานเนี่ยมีการพูดถึงญี่ปุ่นด้วยนะว่าจีนเองเนี่ยมีการแบนไม่ใช่แบนสหรัฐอเมริกานะแบนญี่ปุ่นแบบเต็มๆนะเฉพาะญี่ปุ่นเจ้าเดียวเนี่ยมานานแล้วตั้งแต่ปี 2010 นะฮะซึ่งตอนนั้นถ้าใครจำได้นะมันจะมี ประเด็นนะเรื่องไอ้เกาะเกาะหนึ่งนะที่เป็นกรณีพิพาทกันระหว่างจีนกับญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นก็บอกอันนี้ของญี่ปุ่นนะครับชื่อเกาะเซนคาคุนะเซนคาคุ Island นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นจีนบอกไม่ใช่ อันนี้เรียกเกาะเตียวหยูนะฮะก็เตียวไม่รู้จะเรียกเตียวหยูหรือเรียกเซนคาคุนะมันก็เกาะเดียวกันนั่นเองนะแต่ว่าก็เคลมกันไปเคลมกันมานะก็เคลมประวัติศาสตร์ว่าเกาะนี้มันมีมานานแล้วเป็นประวัติศาสตร์ของจีนนะชื่อเกาะเตียวหยูนะแต่ว่าของ ญี่ปุ่นก็บอกไม่ใช่นะฮะญี่ปุ่นก็มีประวัติศาสตร์ของเขาเหมือนกันนะชื่อเซนคาคุนะครับก็พอมันถกเถียงกันเรื่องนี้นะก็ลงเอยด้วยการแบน rare earth นะจริงๆจีนเนี่ยแบน rare earth ญี่ปุ่นตั้งแต่ปีนั้นแล้วนะ2010นะแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น ก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะอันนี้คือท่าทีล่าสุดขอบคุณคุณนังสิทธิ์นะครับสำหรับ Super Chat นะฮะ ไปข่าวแบบนี้เนี่ยเป็นข่าวสดๆร้อนๆที่เพิ่งเกิดขึ้นจะได้ตามสถานการณ์ทันนะดูเดี๋ยวนะเวลาเนี่ยนี่ก็คือวันที่7เนี่ยก็เอามารายงานแล้ว 7-8 แถวๆนี้หมดเลยนะฮะ เมื่อวานนะฮะมีการจัดงานนะครับเขาเรียกว่าไอ้ import fair นะมันไม่ใช่ export fair นะ import fair เพราะฉะนั้นแฟร์อันนี้เนี่ยเป็นแฟร์ที่หรือ exhibition เป็นงานแฟร์ของคนจีนที่จะมาดูใครอยากนำเข้าอะไรมานะฮะก็มาหาอะไรแถวๆนี้นะฮะแล้วก็เอาเข้าไป มณฑลตัวเองนะฮะคือธุรกิจจีนจะเป็นอย่างนี้ สมมติเราจัดงานแฟร์ในกวางโจวเป่ยซ่างกวางเซินนะพวกเมืองใหญ่ๆนะเป่ยจิงซ่างไห่กวางโจวเซินเจิ้นนะฮะก็จะมีนักธุรกิจเนี่ยจากเมืองต่างๆนานา เช่นสมมติผมอยู่เฉิงตูใช่ไหมประชากรในเฉิงตูประมาณ100 ล้านคน อ่ะก็100 ล้านคนในมณฑลนะแต่ว่า 10 ล้านคนในเฉิงตูนะฮะเฉพาะเฉิงตูอย่างเดียวเนี่ยมีประมาณ10 ล้านคน ผมก็ต้องบินจากเฉิงตูเนี่ยไปเซี่ยงไฮ้หรือไปกวางโจวเนี่ยมาเดินงานแฟร์แบบเนี้ยนะครับ มาดูซิว่าเฮ้ย มันมี คนที่นำเข้าของดีๆมาไหมนะฮะที่มณฑลเรายังไม่มีนะฮะเราก็ดูดูเสร็จปั๊บเอ้ยอันนี้ดีนี่หว่าเราก็ซื้อต่อจากเขานะฮะไปลงที่มณฑลตัวเองนะอะไรแบบเนี้ยนี่คืองาน Import Fair นะบางทีผู้ผลิตไทยก็ไปเปิดบูธในนี้ด้วยนะฮะอันนี้คือโมเดลของเขานะฮะปรากฏว่า มีข้อมูลเปิดเผยออกมาจากไองานแฟร์เนี่ยบอกว่า 10 เดือน Trading Plus นะฮะ เป็น surplus ว่ะ ติดบวกนะครับ 684 billion โอ้ ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ก็ต้องบอกว่า กลายเป็น Export ดูถ้าดูตัวเลขอย่างนี้นะ Export ของจีน drop ว่ะ drop 6%นะฮะ on the year ในขณะที่ Import จีนมันโตขึ้นว่ะนะฮะ งั้นหมายความว่าการบริโภคในประเทศของจีนเนี่ย ช่วงหลังมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ เรื่องของการ Import มันแอบมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือ 10 เดือนที่ผ่านมานะค่อนข้างจะเป็น surplus นะก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่เอามาฝากแล้วกันนะ พวกนี้มันเป็น fact หมดนะฮะ งั้นเพื่อนๆก็ไปลองพิจารณาสถานการณ์จีนอีกทีหนึ่งนะงั้นจริงๆแรงซื้อในจีนก็อาจจะไม่น้อยสักทีเดียวหรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจ